เจ้าสบายดีท่านผู้สมถือว่าเพื่อเป็นการบําระมาดโดยเฉพาะแมนเวลาที่เขาจะเดินทางไป่วยรถไฟความไวสูงล้วจีนทั้งบริษัทรถไฟล้วจีนเองก็ได้มีกฎระเบียบอย่างเข้มงวดเพื่อให้ผู้โดยสารทุกท่านไปเดินทางอย่างปลอดภัยแต่ก็ให้มีการระมัดระวังหามสิ่งคองต่างๆในการที่จะนําขึ้นทางรถไฟเพราะว่าบางประเภทก็ถือว่าเป็นของเกิดหามเอาสันน้นมือนีทางบริษัทรถไฟล้วจีน คนเองก็ได้มาประกาศถึงผู้โดยสารถูก่านถือว่าเงตามกฎหมายว่าด้วยการรถไฟมาตา81ดสเ็หมวดที่2ภาคที่หาว่าด้วยจอหน้าทีรถไฟตำรวจรถไฟและมาตา101102หมวดที่2ภาคที่6ว่าด้วยซิทธพันธะและความผิดชอบประกอบดำเนินการค้นส่งโดยสารทางรถไฟและซิทพันธะความผิดชอบของผู้โดยสาร หรือว่าเป็นอิงตามการแจ้งการจากกลุ่มตำรวจรถไฟกระส่วงป้องกันควมสงบเกี่ยวกับข้อหามของผู้โดยสารที่จะใส่บริการรถไฟลาวจีนหนึ่งผู้โดยสารทุกทานที่จะเดินทางจากสถานีรถไฟนครดูวิงจันไปหาสถานีต่างแขวงและสถานีต่างแข้งที่จะเดินทางเข้ามาทีสถานีนครดูวิงจันที่ว่าข้อที่เป็นเกียริแจ้งให้ทราบดังนี้หนึ่ง ห้ามผู้โดยสารนำอาวุธเซิร์ดูกปืนทุกชนิดนำเข่าสถานีขบวนรถไฟเซนปืนสันปืนย่าวปืนคีล่าและปืนรัดแปลงอื่นๆห้ามนำเข่าสถานีและนำขึ้นรถไฟอย่างเลด,ดขาดยกเว้นพนักงานรัดเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารผู้ที่มีขอตกลงแต่งต่างไปเหตุเวียกทั้งดาตการถือต้องตามขั้นตอนของกฎหมายเท่านั้น อามาเบิร์ขอที่สองก็คือเพ่ห้ามบมให้้ผู้เรสานนำถาดระเบิดทุกชนิดเข่าสถานีขึ้นรถไฟเสน้นถาดระเบิดมากระโปงสายดอกไม้ไฟระเบิดดินระเบิดและถาดแตกอื่นๆห้ามนำเข่าสถานีและนำขึ้นรถไฟอย่างเดียดขาดขอที่3ห้ามผูม้เรสานนำถาดเคมีทุกชนิดเข้าสถานีขึ้นรถไฟเสน้น ธาดไฮโดรเจนเมทเรนเอเทรนบูเซนเอทิล e ีนโปรเฟรนแอซิตารินคาร์บอนมานโนไซแก๊สน้ำมันแล้วฟลอนออกซิเจนยกเว้นทางการแพทย์น้ำมันแอดซังน้ำมันกระส่วนแต่ถาดแล้วไว้ไฟถูกประเภทห้ามผูนิสาดนำเข่าสถานีและนำขื้นรถไฟอย่างเดียขาด ขอที่4ขขอห้ามขอที่4แมนห้ามผู้โดยสารนำยาเสพติดทุกประเภทเข่าสถานีและนำขืนรถไฟอย่างเล็ดขาดเ้นเฮโรอินอีเอฟตามินยาบ้ายาไอ้ยาเคโคเคนกันซาฟินและยาเสพติดอื่นๆขอห้ามข้อที่หาห้ามผู้โดยสารนำเอาวัตถุไปแลมมีคมทุกชนิดเข่าสถานี และนํำขื้นรถไฟยางเล็ดขาดเส้นมีดผ้าคัตเตอร์มีสไลด์และอื่นๆที่สามารถเฮ็ดให้ผู้อื่นบาดเจ็บและเสียชีวิตได้ข้อห้ามข้อที่6กห้ามผู้โดยสารน้ำสั์เลี้ยงซั์ป่ามีชีวิตและบ่มีชีวิตทุกชนิดเขาสถานีและนํำขึ้นรถไฟยางเล็ดขาดเส้นหมาแมวและซั์อื่นๆข้อห้ามข้อที่เจ ห้ามผู้โดยสารนำอาหารทุกชนิดท,ที่มีกลิ่นเม็นอาหารที่มีน้ำที่จะสางความบ่สสอาดมีผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมต่อผู้โดยสารอยู่ในสถานีและขบวนรถอำนมาเบิงขอที่สองขันตอนการจัดตั้งปฏิบัติบรรดาขอหาม 1. เจ้าหน้า,นาที่ภายในรักษซกความปลอดภัยบริษัทรถไฟล่าจีนเป็นผู้กวดกาเป็นผู้คุ้มเครืองเอ็กซเรย์ และเครื่องจักรอื่นๆพลังกวดภเพินอาวุธถาดระเบิดสารเคมีของมีคมยาเสพติดในเครื่องทีระบุในคอหามนั่นเมนเฮดบดบันทึกมอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรถไฟเป็นผู้กวดกลาคุมข้องเพื่อนำไปดำเนินการสืบสวนสอบสวนตามขั้นตอนระเบียบและกฎหมาย 2. เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้ติดตามกวดกลา คุมข้อ,องการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานหักษาความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่เบียกงานวีซ่าสเพร์ทั้งติดตามการกวดการบริษรัทที่ใส่บริการรถไฟให้มีความปลอดภัยและมีประสิทธ,ธิภาพสูงเพื่อให้ประกันทางด้านเบียกงานวีซ่าสเพร์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ 3. เจ้าหน้าที่หักษาความปลอดภัยบริษัททางรถไฟเล่าจีนและเจ้าหน้าที่ตำรวจรถไฟ ให้ประสานสมทบการติดตามกวดการบัตรประจำตัวพาสปอร์ตบุคคลที่มีบัญชีก่อการกระทำผิดทางอาญ,ญาและทางแพงตามหมายจับของสารอัยการตามการสีของเจ้าหน้าที่ขันสูงของกระทรวงปกงกันควมสงบเมื่อกวดพบเห็นหมบเจ้าหน้าที่ตำรวจรถไฟสมทบกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมาย 3. วัตถุเครื่องของกลางที่เจ้าหน้าที่ฮักซาความปลอดภัยของบริษัทรถไฟเหล่าจีนและเจ้าหน้าที่ตำรวจรถไฟกวดพบผู้โดยสารนําเข่าสถานีและขืนขบวนรถไฟบรรดาวัตถุและเครื่องเกิดหามที่กวดพบเพ้นมอกให้ตำรวจรถไฟเป็นผู้ปกปักรักษาและนำเนินไปสืบสวนสอบสวนตามระเบียบกฎหมายบรรดา้อหามที่ก้าวมากขังเท่งนั้นแมนอิงตามการเจงกันจากกรมตำรวจรถไฟ กระทรวงป้องกันความสงบแจงการขอให้ผู้โดยสารทุกคนที่จะใส่บริการรถไฟพร้อมกันปฏิบัติอย่างเข้มงวดจามานีห้ามบิชงข้าวๆตัวที่สองกันโดยทำส้มจีนลงทุนยูาวมีแปดหอยสมโครงการโดยมูลค่าสูงถึง15 4 9ดตื่นดอลลาร์สหรัฐและเป็นอันดับที่หนึ่งของการลงทุนต่างประเทศยูโร ในกองปรชสมทางกาเพื่อเรียกเปลี่ยนในสรุปเบียกงานเสริมสลองวันสั่งตงังสายผู้พันการถูดระวงังซอปโปลาวและซอปโปจีนรบหอบ60ปีแต่ปีมีตรภาพเล่าจีนในวันที่2ซเวสมังกร2022ที่กระทรวงการต่างประเทศโดยต่างนาให้รัฐบาลซอปโปลาวเข้าห่วมโดยทานผู้ใส่ไขคําคพิทูนห้องรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ ในฝ่ายโซปจีนโดยทนันเจียงจง่ายตุงเอกอัครสทูตวิสามมนผู้มีอำนาจเต็มแห so ่งโซปจีนประจำโซปราวมีคณะกรมแขกถือเสิ้อผ้าส่วนที่เกี่ยวของของสองฝ่ายเขาห่วมในกองประชุมดังกล่าวได้ยแจ้งให้หูว,ว่าการพัวพันหัวมือทั้งด้านเศรษฐกิจและการค้าและการลุ่งทื่นของโซปราวและโซปจีน ในเนื้ผ่านมาแม้ในหับการขย้ายตัวอย่างว่องไว้แต่ผลเด่นที่สุดซึ่งซฟอปจีนได้กลายเป็นคู่ห่วมการค้าไ่ใหง่อันดับสองของเรามูลค่าการค้าระหว่างสองประเทศนับแต่ปี2010เป็นต้นมาได้หับเพิ่มขึ้นอย่างหมันเทียงในแต่ละปีมาหอดปัจจุบันมูลค่าการนุ่งทืนของจีนอยู่แล้วบรรลุถึง3.55ตุ้าสอลลาร์สหรัฐ มูลค่าการลงทุนของวิสาหกิจจีนยู่ล่บลาบรรุุ15.49ตื่นดอลลาร์สหรัฐรวมมีแปดหอยสมโครงการแต่ถือจัดเป็นอันดับที่1นของการลงทุนตามประเทศยู่ล่าพิเศษสองประเทศได้มีผลสําเร็จอันใหญ่หลวงของโครงการก่อสร้างสินทางรถไฟเล่าจีนและโครงการทางหลวงเบียงจันวังเวียงที่ได้เปิดน้ำใสอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งเป็นการจัดตั้งปฏิบัติขอดีเลิมหนึ่งแล้วหนึ่งเส้นทางในการสร้างประสะคม่วมสัตกรรมของมวลมนุษย์ของโซปจีนซึ่งสอด้องกับนโยบายของโซปโบลาวในการหันประเทศที่บ่มมีชไซแดนทิดกับทะเลให้กลายมาเป็นประเทศที่เสื่อมโยงและเสื่อมจอดกระภาคพื้นและสากลเป็นการเปิดสังกาดใหม่แห่งการพัวพันการห่วมมือขาค้ายการขนส่งการไปมาหาสู่กันของประชาชนสองสตร์ แต่ประชาวนบรรดาประเทศไก่เคียงให้นะครับความสรวกและขย้ญญายตัวขืนเป็นเก่าเก้าซึ่งในกองประสวงทานผู้ใสไข่คำพิทูลยั่งได้แสดงความขอบใจมายังพรรครัฐและประสาชนจีนที่ได้ใข้การสนับสนุนการช่วยเหลือแก่โซบบูล่ตลอดร้ยะที่ผ่านมาโดยเฉพาะแมนการช่วยเหลือในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของพญาิโควิด -19 เก้นทางด้านวัตถุเทคนิค การทรงทิมแพทย์และวีซาก,การมาส่วยเรือโซอปโาปลาในอย่างทันการและมีประสิทธิผลสูงสิ่งเมื่อห่อปัจจุบันการส่วยเรือวัคซีนตานโควิด19ของรัฐบาลโซปรจีนให้แเก่รัฐบาลโซปโปลามีจํานวนหลายกว่า7ล้านโดสและจะสืบต่อให้การส่วยเรือเติมอีกในต่อหน้าข่าวโดยกระทรวงการต่างประเทศจอร์ทุโซมันนิเมนเป็นข่าวที่นํามาฝามาตอนซึ่งวจีนเองก็ทอว่า แน่นอนอยู่แล้วจีนกับลาวในปัจจุบันนี้เพราะว่าจะเป็นทั้งด้านไหนก็คือว่ามีการห่วมมือกันอย่างเหนียนแฟนมีความสามัคคีแบบพิเศษสนันการลงทุนของโซปจีนอยู่ทีโซปลาวถือว่าเป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าการขาขา้าย่เมนเป็นอันดับสองสนันมีมูลค่าการก่อสร้างหรือว่ามูลค่าทั้งหมดีิเมนแปดหอยสามโครงการมูลค่าการก่อสร้างสูงถึงสิบห้าจุดสี่สิบเก้าตื่นโรลาสารัฐเป็นอันดับหนึ่งของต่างประเทศที่ลงทุนอยู่แล้ว ถือว่าเห็นด้วยความจริงใจของโซโปจีนที่ข้าเจ้าเว้าแท้เ็ดแท้ทำจริงให้แบบความาเพื่อการห่วมมือกันพิเศษนั่นเหละเหให้มีความรู้สึกดีในการที่จีนมาลงทุนยินดีต่อครับมาลงทุนให้ได้ไลา์เศร้าโซโปจีนยินดีต่อครับเด้อเอาขอบคุณขอบใจสำหรับการติดตามครับสมสบายดี